พี่น้อง ยายสิย่างปลา ก็สิเอา ยายเอามาเกลือไว้ก่อน มีชูรสหน่อยหนึ่ง แล้วน้ำซอสใส่ หมักน้ำเกลือไว้ มันเข้าจักหน่อยพี่น้อง มันสินัวๆ
สูตรยายเด้อนี่พี่น้อง <coughs> ก่อนลาวสิย่าง ลาวสิหมักปลาไว้ซะก่อนจ้า มันจั่งสินัวสิแซ่บแหมพี่น้อง
ยายแช่น้ำเกลือแล้ว ยายก็สิมาย่างมันพี่น้อง ปลาตั้งแต่ตัวงาม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ยายสิพามาเบิ่งวิธีย่างปลาของยายเด้อพี่น้อง ย่างบ่ติดไม้เด้อพี่น้อง ยายย่าง เหลืองกรอบงามพร้อมจ้า ก่อนยายสิย่าง ยายแช่น้ำเกลือน้ำซอสก่อนเด้อพี่น้อง มันจั่งสินัว แช่แล้วยายก็สิเอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำ ยายจั่งเอามาย่างจ้า ปลานิลตึกเอาอยู่ในหนองพี่น้อง ปลานิลเลี้ยงจากปลานิลเจ้าของเลี้ยงนี่ล่ะ เลี้ยงไว้อยู่ไว้กิน มีแต่โตงามๆ พอดี ยายสิย่างไว้ถ้ากิน
กล้ามนั่น เฮาก็มาปิ้นโลด ว่าสิยกว่าซั่นมันบ่แข็งดอก เฮาก็มาปิ้น
เคล็ดลับของยายเด้อพี่น้อง ย่างไปประมาณ 15 นาทีจ้ะ ปลา น้ำมันก้ามแล้วแหมพี่น้อง มันก้ามเฮาก็มายก ยก ยกขึ้นจั่งซี้ ยกขึ้นจั่งซี้ ก็ปิ้น เพื่อบ่ให้ปลาเฮาติดไม้ย่างนี่แหมจ้า ไม้ย่างนี่บ่ไหม้เด้อพี่น้อง เฮาย่างนี่มันบ่ไหม้ ไฟที่เฮาย่างนี่ เอาฟืนจ้า ฟืนกับถ่าน ถ่านอยู่ข้างใน ฟืนอยู่ข้างนอก เฮาก็ดังไว้จั่งซี้ล่ะนี่ บ่ดำเด้อพี่น้อง ปลานี่ โตปลานี่บ่ดำจ้า มันสิเหลืองงาม ยกปิ้นแบบนี้ล่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดจั่งซี้ไปจนกว่าเฮาสิเสร็จ เฮาก็กลับด้าน ปลามันมันพี่น้องเบิ่งแหน่ พู้นน่ะ ปลามันขนาดเลย ยายสิเอาใบตองปกจ้าบัดนี้
บัดเฮาก็เอาใบตองปกพี่น้อง ปกปกให้มันแห้ง ให้มันก้าม ใบตองปกหนาๆ อีกแล้วพี่น้อง กำลังสิเป็นนั่นเหลือง กำลังสิเหลืองพี่น้อง พี่น้อง ปลาย่างยายสุกแล้วนี่ พี่น้อง เหลืองให้บัดนี้ เปลี่ยนสีแล้วเด้ มันสุกแล้วพี่น้อง
สุกแล้วจ้าพี่น้อง เหลืองกรอบ เหลืองอุ้ยหุยอยู่พุ้นน่ะ พร้อมกินได้เด้อจ้านี่ เหลืองกรอบ ปลาย่างยายนิ่ง เอาไปป่นไปแกงได้เลยจ้านี่ บ่ต้องไปปิ้งให้มันสุกอีก เพราะว่ามันสุกแล้วพี่น้อง เฮ็ดคือยายเบิ่งเด้อจ้า กรอบแซ่บ อยู่ได้ดนเด้พี่น้อง เฮาก็ไปใส่ถุงไว้ กรอบคักบ่จ้า กรอบกรอบ ซิมเบิ่งดูยาย พุ้นน่ะ เสียง กรอบบ่พี่น้อง เอาไปป่นได้เลยจ้านี่แบบนี้ ปลาย่าง เฮ็ดคือยาย เฮ็ดคือยายเด้อจ้า บ่ติดไหม้ บ่ติดหยัง เบิ่งแหน่เหลือง เหลืองกรอบแซ่บ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า